โอ้ย หมากแตงปีนี้มันก็เป็นแนวนี้น้อ หมากแตงน้อ โอ้ย โรคโควิดเข้ามาก็เลยตายเบิด โอ้ย พู้น เบิ่งตินี่กำลังใหญ่นี่ ตาย หมากแตงปีนี้มันคือเป็นแนวนี้ มันคือเป็นแนวนี้ โอ้ย พู้น โอ้ย พู้นพู้นกำลังจบกำลังงาม
ฮะ คือสิบ่มีไผเห็นติเนาะ เบิ่ง เข้าไปหาลักบักแตงก่อนนะ เจ้าของเขาบ่เห็นดอก โอ้ย นี่นี่ อือ โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ท้ามีแต่หน่วยตึงๆ อืม ปุ่น โอ้ย บักหลายๆหนึ่ง ฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บ อืม
โอ้ย แม่นหยังน้อ หนู ฮะ
อุ๊ย
ฮะ ไผมาลักบักแตงกูหั่น ห่วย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  มาลักบักแตงเขาได้จั่งใด
โอ้ย เขาบ่มีหยังกินแลง เขาได้มาดักบักแตงเจ้านี่
เจ้ามาลักบักแตงเขาแบบนี้บ่ได้ได ไปเฮือนพ่อบ้าน
บ่นะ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 บ่ไป ให้ข้อยจั่งใดเขาก็ยอม
เอาจั่งซี้สา คันเจ้าบ่ไป ข้อยมีข้อเสนอให้เจ้า
มีข้อเสนอหยังข้อยก็ยอม
เอาจั่งซี้เด้อ พ่อใหญ่ขอนอนนำเทื่อหนึ่ง ได้บ่
ได้ก็ได้
ไปซั้น ไปไปไปนำพ่อใหญ่ โอ้ย
เทื่อเดียวเด้อพ่อใหญ่
เออเออเทื่อเดียวนี่ล่ะ โอ้ย เอาเอาแกะสิ้นออก โอ้ย แกะสิ้นออก เออ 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 โอ้ย แล้วแล้วก็เมื่อยเด้พ่อใหญ่นี่ บ่ได้พ้อของน้อยมันละ ปีแล้ว
โอ้ย มาหาเก็บบักแตงตามเคย พ่อใหญ่ เขามาดักบักแตงเจ้าอีกเด้อ
โอ้ย ฮะ นักอีกบ่หั่น ไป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 หม้องเก่า หม้องเก่าเฮาหั่น อืม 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 เอาสินออกอีก โอ้ย เที่ยวนี้มันคือเมื่อยกว่าเก่าเด้ คือว่าได้แฮงผู้เฒ่านี่บ่ไหวแล้วเด้ โอ้ย พ่อใหญ่บ่ไหวแล้วเด้ออีหล่าเด้อ
โอ้ย มื้อนี้สิเก็บมันไว้ละลายโลด พ่อใหญ่ ลักบักแตงอีกแล้วเด้อ
อยากได้เท่าไหร่ก็เอาโลดอีนาง พ่อใหญ่บ่ไหวแล้ว โอ้ย บ่ไหวนำนี่เว้ย บ่ไหวบ่ไหว